เจอเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมที่หมายถึงแบบต้อง
ต้องวิ่งไงครับบ่อยครับ
เออ
เพราะว่าที่มีถ่ายละครแบบออกจากกองสามทุ่มก็มีครับ ก็เคย
แต่ว่าเป็นกระทบงานสักครั้งเลย
เอ่อ ไม่กระทบครับ เพราะว่าแบงก์ก็ประสานทาง ทางที่คณะว่า เฮ้ย เราจะมาถึงตอนไหน เขาก็จะดูเรื่องที่แบงก์ออกดึก แล้วก็สับฉากรอ
อ๋อ
สลับฉาก
คือได้เรา manage ไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าแบงก์ก็คือมีหน้าที่ถึงปุ๊บ คือรีบแต่งหน้าให้เร็วที่สุด
เอ
คือความรู้สึกตอนนั้นเหมือนคนแบบว่าไม่ได้หายใจอะครับ ทุกอย่างมันแบบรวดเร็วมาก ขึ้นไปแต่ง ๆ ๆ โพกหัวใส่ชุดออกไปเล่น ๆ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 อย่างเงี้ย
มันต้องแต่งตั้งแต่ในรถเลยไหมหรือว่าหลังเวที
ไม่ครับ เพราะว่าบนรถแบงค์จะนอนไปมากกว่าแล้วก็แบบว่า
อ๋อ
ใช้พลัง บูสต์ ไป แล้วก็ตื่นปุ๊บก็ลุยงานเลยครับ
แบงค์ใช้ชีวิตแบบนี้มานานแค่ไหนที่จะต้องเป็นแบบเนี้ย
เอ่อ ก็ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลย
ๆแล้ว ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว
มันก็เลย
ยี่สิบเอ็ด ปีครับที่ก่อตั้งคณะมา แต่ว่าตอนเด็ก ๆ อาจจะไม่ได้หนักเหมือนกับตอนโต เพราะว่าตอนนี้แบงค์ทำหลายอย่างครับ ถ่ายรายการนู่นนั่นนี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ นอกเหนือจากลิเกก็เลยต้องแบบจัดสรรเวลา แล้วก็ทำงานแข่งกับเวลา
กับการที่แข่งกับเวลามีฟุกมีอะไรอย่างงี้ไหมครับ คนห่วงเรื่องสุขภาพพี่แบงค์
อ่า ไม่มีครับ ไม่มี ใช่ครับ ก็ ก็อย่างที่บอกครับว่าแบงค์จะได้มีโอกาสได้นอนบนรถ ช่วงเดินทางครับก็ต้องหลับ เพราะว่าบางทีมันเหมือนแบบอยากจะหลับอยู่แล้วครับ พอหลับลึกแล้วพอตื่นมามันก็แบบ เฟรช แล้ว
แปลว่าเป็นคนนอนง่ายไม่แบบไม่ได้แบบบางคนเขาแบบไม่สามารถเออ
นอนไม่หลับ
นอนง่ายครับ นอนง่าย
อ่า
ครับ
แต่ว่าแบงค์อาจจะไม่มีอาการแบบนอนไม่หลับเหมือนคนอื่นแบงค์คือป๊อก
ก็อาจจะมี
ถึงรถปุ๊บป๊อกเลย
อาจจะมีแบบว่าปวดหัวบ้างเวลานอนน้อยอะครับ มี มีอาการบ้างนิด
อ่า
แต่ตอนนี้คือสุขภาพก็แบบแข็งแรงใช่ไหมคะ
<coughs> ก็แข็งแรง
โอ๊ยโอ๊ยไอไอมาแล้ว
ไปแล้ว
แม่
เลย
จังหวะดีมากเลย
แข็งแรงครับแข็งแรง
เขาเป็นมุกค่ะเนาะเออ
พี่มุกทำไมพี่
มีบ้างนิดหน่อยครับ เป็นแบบว่าเป็นหวัด เพราะว่าเจอฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวอะไรเงี้ย ก็มีหวัดบ้างธรรมดา เพราะว่าเราก็เป็น เป็นคนเนาะ ไม่ใช่แบบหุ่นยนต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็มีป่วยบ้าง แต่ก็ ก็ต้องดูแลตัวเองครับ หาหมอ รีบหาหมอ แล้วก็รีบตรวจดูว่ามันเป็นอะไรมากหรือเปล่า เพราะว่าบางทีแบบ กระทบกับเส้นเสียงเงี้ยครับ มันก็ทำงานลำบาก
อ่ามันจะร้องมันจะร้องร้องลิเกไม่ได้เออ
แต่แบงค์ไม่เคยที่แบบว่าไม่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบเออแบบไม่ไม่ไม่ทำแล้วเบรกดีกว่า
ไม่เคย ไม่เคยงอแงครับ กับการทำงานคือเต็มที่มาก ๆ เพราะว่าทุก ๆ โอกาส แล้วก็ทุก ๆ งานมันสำคัญมาก ๆ ครับ แบงค์ชอบ ทุกงานมันจะสร้างโอกาสใหม่ให้เราเสมอ แล้วก็ทำให้คนได้มารู้จักเราเพิ่มขึ้นเสมอ
ว่าสมฉายาว่าแบงค์ไม่เคยมีวันหยุด ไม่มีจริงๆตลอดชีวิตเออ
ไม่เคย ไม่เคยหยุดทำงาน แล้วก็ไม่เคย ไม่เคยหยุดหล่อ และไม่เคยหยุดรัก เอฟ ซี เลยครับ
ชมเขาตัวเองเลยพี่แบงค์
ตายละ
กรี๊ดดังมากนะ
สวัสดีค่ะ
แล้วอ่ะตรงนี้ตายละ
กรี๊ดดังมากนะ
โอเคแฟนๆฟินละ อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่คนหลายคนเป็นห่วงเรื่องพี่อรชรป่วยเป็นเนื้องอกในสมองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ให้กำลังใจครับ
อืม
อ่าในคณะก็ให้กำลังใจพี่ชอนโทรคุยแล้วก็ไลน์ไปให้กำลังใจล่าสุดก็ที่คุยกันก็หน้าตาสดใสขึ้นแล้วพี่ชอนก็เลยบอกว่าขอเวลาอีกนิดนึงให้ร่างกายแบบสมบูรณ์กว่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาแสดง
ค่ะ ในเรื่องของการความกระทบวงค่ะที่ว่าแฟนๆเขาก็เยอะมากขึ้นแล้วเนี่ยมันมีการเรื่องต้องเปลี่ยนคิวเปลี่ยนอะไรการแสดง
ครับ ก็เชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะทราบข่าวนะครับว่า พี่อรชรป่วยนะครับเรื่องนี้ก็ไม่กระทบแล้วก็ทุกคนเข้าใจเป็นอย่างดี
อืม อืม
ปัญหาสุขภาพมันสำคัญครับถ้าเราร่างกายเราไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดแล้วก็ทำการรักษาถ้าฝืนไปมันก็ไม่ดีต่อ
ค่ะ
อ่า
ตัวพี่อรชรนะครับส่วนผลงานด้านหน้าเวทีไม่กระทบครับเพราะว่าเราก็มีศิลปินหลายๆคนช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับให้แฟนๆด้านหน้าเวทีประทับใจ
ตอนแรกที่เราทราบข่าวอะไรอย่างเงี้ยเออตกใจไหมคะ
ตกใจตกใจครับ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบโรคนี้อะไรเงี้ยครับแบงค์คิดแค่ว่านอนน้อยพักผ่อนน้อยมีวูบวาบอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าพอรู้ก็
อ่า
ก็ใจหายเหมือนกันแหละเพราะว่าเราก็แบงค์ก็ไม่อยากให้ใครต้องมาจะเป็นโรคแบบนี้ครับก็ให้กำลังใจกันเชื่อว่ากำลังใจนั่นแหละจะทำให้พี่ชอนกลับมาแข็งแรงแล้วก็ มาทำงานได้เต็มร้อยเหมือนเดิมครับ
แปลแปลว่าในตอนตอนที่ที่ที่เราทำงานก็คือมีอาการให้เราเห็นว่า
ให้เห็นไหมครับ
ก็มีเหนื่อยมีเพลียครับตามปกติแต่ว่าแบงค์เข้าใจด้วยด้วยวัยของพี่ชอนนะ ห้าสิบสองขออนุญาตพูดอายุนะครับพี่ชอน สรุปแล้วช็อกเลยพอรู้ก็คือ อายุก็เยอะแล้วแล้วก็อากาศร้อนอากาศร้อนเนี่ยว่าเลยวัยรุ่นอย่างแบงค์ยังแบบ ยังรู้สึกร้อนแบบความร้อนมันทำให้เราแบบเวียนหัว รู้สึกไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เขาก็สะสมมาเรื่อยๆอะแต่ว่าเราก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบเนื้องอก ก็ดีแล้วครับที่เขาตัดสินใจไปตรวจ
อ่า
ดีกว่าแบบเป็นเยอะแล้วมันจะรักษาไม่ทัน
แต่เรา
ซึ่งแผนการรักษาตอนนี้คือเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมแบงค์
การรักษาเหรอครับก็เท่าที่เท่าที่พี่ชอนบอกคือเป็นก้อนเนื้อเล็กๆตอนนี้ยังผ่าไม่ได้
ค่ะ อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นถึงจะสามารถผ่าได้
อ่า
ก็น่าจะมีการกินยาแล้วก็ไปตรวจเช็คเรื่อยๆครับแล้วก็น่าต้องนอนให้เยอะๆนะพักผ่อนให้เยอะ
เขาใจสู้แค่ไหนคะเห็นบอกว่าขอพักก่อนแล้วจะกลับมาให้ได้เลย
คือแบงค์รู้นะว่าพี่ชอนเป็นคนกลัวเขากลัวเนาะใครก็กลัวรู้ว่าเป็นโรคแบบนี้ก็เสียกำลังใจแต่ว่าเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองกำลังใจสำคัญครับ
อืม
กำลังใจสำคัญแล้วก็รู้ว่าพี่ชอนสามารถ กลับมาสู้ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเขาก็สู้มาโอ้สู้มาตลอดทั้งชีวิตแล้วกับโรคแบบนี้ก็สู้ต่อครับเนาะเพื่อคุณแม่แล้วก็เพื่อแฟนๆด้านหน้าเวที
แต่ว่าก็คือมีกำลังใจส่งให้ตลอดทั้งแบบทั้งตัววงเองแฟนๆเอง
ใช่ครับแล้วพี่ชอนเขาก็พักอยู่ที่บ้านด้วยอยู่ใกล้ๆคุณแม่เขาเลยกำลังใจของเขาอะไรเงี้ยครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะได้กลับมาสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะแฟนๆด้านหน้าเวทีเร็วๆนี้ครับ
อ่า
โอเคเอาแบงค์ไปได้เลยขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่กล้ายื้อเลย
ไม่กล้ายื้อเลย